สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องครับวันนี้ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าพี่น้องนะครับ เจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาพี่น้อง วันนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยสิไปเอาบักแง่ว นะครับไปเบิ่งบักแง่วแล้วก็สิไปเอา อ่าแจ่วแมงดาแจ่วข่า รวมไปถึงปลาแห้งนะครับที่ส่งให้พี่น้องมื้อนี้นะครับที่เพิ่นสั่งมานะครับมื้อนี้ก็เลยตื่นแต่เช้าในจักหน่อยครับสิไปเอาบักแง่วนะครับมาไว้บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอันบ่อปลาดุกจานลอย เปียงน้ำใส่หลายเติบนะครับเอาต้นกล้วยลงไปแช่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนบ่อปลาดุกนะครับนี่ครับพี่น้องครับอ่ะ ตอนนี้ก็ กำลังแช่น้ำ นะครับเอาต้นกล้วยมาลงแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า เอาต้นกล้วยลงแช่น้ำเพื่อสิบ่ให้ปูนไม่ มันเข้มเกินไปเพื่อสิบ่ให้มันกัด นะครับเฮาก็เอาต้นกล้วยลงแช่พี่น้องครับแล้วก็สิเปิดน้ำใส่เรื่อยๆพี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำก็บ่ทันเต็มปานใดนะครับพี่น้อง แล้วสิเปิดน้ำใส่ให้มันเต็มอ่างในจักหน่อย นะครับให้ต้นกล้วย ดูดซึบดูดซับความเข้มของปูน นะครับ จังสิสูบน้ำออกสูบน้ำตัวนี้ทิ่มแล้วก็จังเอาน้ำไม่ใส่นะครับจังเอาป่ามาลงนะครับพี่น้องครับนะตอนนี้ก็คือ แต่งบ่อ นะครับปรับปรุงบ่อนั่นก็คือบ่ให้มันเข้มนะครับโดยที่เฮาเอาต้นกล้วยลงมาแช่ คือพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แนะนำมานะครับ อ่ะแช่ไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ นี่ก็แช่ไว้หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าต้นกล้วยก็บ่ทันได้เปื่อยปานใด นะครับแช่ต้นกล้วยไว้ก่อนก็สิเปิดน้ำใส่อีกให้มันหลายเติบ นะครับเอาโอเคครับเช้านี้พี่น้องครับ ไปเอาบักแง่วแล้วก็ ไปเก็บ รายละเอียดต่างๆนะครับว่าสิเป็นปลาแห้งหรือว่าสิเป็น เจียวแมงดาเจียว อ่าข่านะครับที่พี่น้องสั่งมาไปไปเอาบักแง่วน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้อ่ะมาเลยพี่น้องครับบัดนี้ มาเร็วมาเร็วไม่ใช่เปียกำลังทำอะไรนี่
พอดีครับอันบ่ายโอ้ย
ป้าโถ
แมงดาเขาก็แล้วนี่แก้วข่านี่
แจ่วข่าบ่ตัวนี้ปื๊ดโถ
ตัวนั้นแมงดา
เต็มโคกเต็มโคกนี่อันนี้แจ่วแมงดาเนาะตัวนี้เนาะหอมหวนชวนรับประทาน แจ่วแมงดาเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องครับที่สั่งมานะครับแจ่วแมงดาเรียบร้อย นะครับแจ่วแมงดาแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับยายแปรเราเฮ็ด แมงดาสับใส่กับ ปลาร้า นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็แจ่วข่า โอ้แมงดาบ่หลายตัวก็เลยเฮ็ดซ้ำนี่ นี่ครับพี่น้องครับกำลัง บรรจุภัณฑ์ปลาร้ามื้อนี้มีออเดอร์ประมาณหนึ่งโหลว่าซั่น นะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับอ้ายไส้ทั้งภาคใต้หกกระปุก นะครับหกกระปุกเพิ่นสั่งมาเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็แจ่วแมงดาน้ำสองกระปุก นะครับผม แล้วก็มี มีเอื้อยนะครับสั่งมาอีกแจ่วแมงดากับแจ่วข่านะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับอ่ะนี่คือกำลังบรรจุอยู่พี่น้องนะครับ บักแง่วครับพี่น้องนะครับเนี่ยบักแง่ว นะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็ถามไทยมาบักแง่วเป็นจังไดเนี่ยช่วงนี้สุกคักแล้วครับพี่น้องบักแง่วครับนี่ครับนี่ หน่วยบักยางแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่หน่วยงามๆพี่น้องนี่คือบักแง่ว สองเข่งนะครับหลายลูกอยู่ดอกพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดสั่งบักแง่วมายังท่านนะพี่น้องเด้อนะครับ ติ้งหน่องก็มาหาจันลอยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป add ไลน์มาเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับหลอยวันแม่นโชว์นะมันสิเด้งขึ้นมานะครับพี่น้อง อ่าสำหรับบักแง่วใหม่ๆสดๆขึ้นมา วังเสาร์นี่นะครับนี่นะครับใหม่ๆสดๆสองเข่งนะครับพี่น้องครับ บักแง่วบักแง่วสนอกสนใจสั่งมาพี่น้องครับเดี๋ยวส่งให้ทางไกลนะครับ อ่ะกิโลละหกโอกิโลละห้าสิบบาทนะครับค่าส่งทางไกลก็ประมาณหกสิบบาทนะครับต่อกองต่อลัง นะครับสิสั่งจักโลก็ได้พี่น้องเลยนะครับโอ้ยหน่วยงามๆนะครับบักแง่วบักแง่ว สองเข่งบักง่ายเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยวสิซ่อมใบมันออกเสียวแต่หมากมันนะครับแล้วก็ สิส่งให้พี่น้องนะครับตามที่อยู่ที่พี่น้องให้มานะครับ นะสำหรับท่านที่โอนเงินมาให้แล้ว ก็พร้อมที่จะส่งให้นะครับสำหรับเจล ข่าเอ้ยเจลแมงดาเอ้ยปลาแห้ง นะครับปลาแห้งก็มีเฮ้อหน่อไม้เด้ได้อยู่บ่ หน่อไม้พวกเราสั่งให้เผาให้แม่ลืมข้าวตัวละ
แม่
เราว่าอันไหนเนี่ย ให้ส่งของให้น้ำบ่มามามาซะนะโอ้นี่ฝากส่งให้ผู้ใดนี่ ส่งทั้งกรุงเทพให้ลูกสาวครับผมได้ครับได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะส่งให้เด้อไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวจะเอาบิลมาให้เด้อ พ่อใหญ่เรามาฝากส่งของให้ลูกสาวเรานำนะครับไปกรุงเทพ แล้วเขาไปส่งเข็มรัดนะครับ หน่อไม้อ้าย เอฟ ซี ทั้งหนึ่งว่าอันอยากได้หน่อไม้เป็นหน่อไม้สังไพ่ก็ได้ว่าสันว่าเผาให้แน่เด้อแล้วว่า <laughs> เราสั่งหน่อไม้มา นี่ครับพี่น้องปลาแห้งมาเนี่ย แพ็คเรียบร้อยพร้อมที่จะส่ง นะครับอันนี้คือปลาแบบว่าเฮาซีนสูญญากาศเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ลางอันกับสูญญากาศ ลางอันกับจังซี่นะครับ นะครับปลาแห้ง นะครับถุงสูญญากาศกระเบิดนะครับได้จักอันบุกมาขึ้นนี่นะครับนี่ครับ อันนี้คือตัวนี้มีหัว นะครับตัวนี้ตัดหัวนะครับพี่น้องก็ อ่าวงเล็บมานะครับอยากได้แบบตัดหัวบ่หรืออยากได้แบบมีหัวนะครับ นะเดี๋ยวจะลอยทรงให้นะครับผู้ลางคนมันก็ อยากได้แบบมีหัวมันจังแสบนะครับแต่ว่าอยากได้แบบ บ่มีหัวนำนะครับจะลอยกระแพ็คคู่ให้จังสิเลยนะครับพี่น้องแพ็คให้เลย เทิงมีหัวเทิงบ่มีหัว นะครับอ่ะ นี่ ตัวนี้มีหัวแน่บ่มีหัวแน่นี่ครับใส่น้ำกัดเลยนะครับทั้งมีหัวทั้งบ่มีหัว แล้วก็ตัวบ่มีหัวหลอนๆก็มี นะครับหรือว่าเอาแบบมีหัวล้วนๆก็มีนะครับนี่ครับพี่น้องครับอ่ะ เพิ่มเติมเข้ามายังท่านพี่น้องครับปลาแห้งหลาย นะครับ คันเบิดแล้วก็สิไปเคลื่อนอีกบ่สิไปนอนเคลื่อนจะเคลื่อนนะครับ ส่วนนายพานเยี่ยม แล้วนะครับเพิ่นว่าอยากไปน้ำนะครับพานน้ำโขงสิไปเล่นน้ำเขื่อน นะครับสิไปพักแรมกับอึ่งเปาะ อ่ะนะครับพร้อมแล้วที่จะส่งให้พี่น้องมานี่นะครับเดี๋ยวสิแพ็คกล่อง นะครับเดี๋ยวสวยมามันจะไม่ทันการนะครับอุ้ยขามาใหม่บ่ยายนี่ สมงามแต่ขาเนี่ยเปิดโถมีแต่หัวงามๆตัวนี้ขาปลาของแท้นี่พี่น้องครับนี่ เป็นงาเป็นงานี่ หอมหอมหอม นี่คือลักษณะของขาปลาของแท้ นะครับขาปลาขาน้ำ ใส่ละแม่งแข้งข่อยนี่บ่กลัวแล้วเนาะ เตรียมสิแพ็คพี่น้องครับนี่แม่งแข้งอ้ายเพิ่นสั่งมานะครับตรงทรงแบบนี้พี่น้องเนี่ยเฮาขัว ขัวแล้วก็ เอาไปแช่น้ำแข็ง นะครับเอาเอาไปแพ็คถุงใส่น้ำแข็งใส่กล่องโฟม นะครับใส่กล่องโฟมแล้วก็อัดน้ำแข็งไปนะครับแต่ว่าเฮาต้องขัวซะก่อนมันจังสิบ่เน่าบ่เสีย ขัวแล้วเฮาก็จังแพ็ค ใส่ถุงดีๆแล้วก็ อัดน้ำแข็งใส่กล่องโฟมไปเลยนะครับสำหรับอ้ายไส้เพิ่น สั่งแมงแข้งมาเครื่องโลนะครับนี่ครับพี่น้องครับ สวยๆไซส์สวยๆงามๆเลยแมงแคงน้อยเพิ่นสิเอาไปตำแจ่ว นะครับ ขัวแล้วเด้ออ้ายเด้อนะครับสำหรับผู้สั่งมานะครับแมงแข้งขัวแล้วโอ้ยแมงมีก็ลงมาดีแท้ งุ่มไว้ปานใดก็มาเนาะ
แนวคู่กันไม่มี
<laughs> เอาแมงมีกับแมงแข้งแนวคู่กัน บัดนี้ก็บรรจุใส่กล่องบรรจุใส่ถุง ใส่ซองปิดไว้นะครับแล้วก็เอาใส่กล่องโฟม นะครับเตรียมพร้อมส่งมื้อนี้ บักแง้วในหลายพี่น้องยังหลายเด้อช่วงนี้บักแง้วหลายนะครับมันสุกเต็มที่แล้ว นะครับสำหรับท่านที่สนใจมักแง้ว กิ่งกลางมาเลยพี่น้องนะครับแอดไลน์มาเลยเบอร์จานร้อยอยู่ใต้คลิปนะครับผม นะอยู่หัวข้อคลิปนะครับ พี่น้องกดเขาเบิ่งเลยนะครับเบอร์โทรจานร้อยแนบไปหันแล้วนะครับโทรมาหาเลยหรือว่าแอดไลน์ทักมาโหลดแห้งง่ายนะครับพี่น้องครับเพื่อเขาจะได้ส่ง ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้กันได้ จะได้ส่งหมายเลขบัญชีให้นะครับพี่น้องไปสนอกสนใจบักแง้วปลาแห้ง หรือว่าสิเป็นแจ่วข่าแจ่วแมงดา นะครับหรือสิเป็นแมงแข้งจังซี่นะครับจะร้อยส่งให้ได้นะครับ แมงแข้งก็สิอัดใส่กล่องโฟมเอาน้ำแข็งโปะนะครับเพื่อสิฮอดพี่น้องน้ำแข็งละลายพอดีแมงแข้งก็บ่เป็นหยัง นะครับเพราะว่าเฮาขัวแล้ว แมงแข้งเฮาต้องขัวซะก่อนนะครับ ส่วนบักแง้วนี่มือสองมือฮอดมันก็บ่ทันซ้ำปานใดดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็สุกแห้งแล้วล่ะนะครับนี่ ก็ถือว่าหน่วยใหญ่เติบ โอ้โอ้ นะครับเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนพี่น้องหวานบ่นี่ครับ
มันสุกแล้ว
มันสุกแห้งเนาะยายเนาะ มันสุกแห้งพี่น้องมันก็เลยหวานแห้งนะครับนี่ครับ อืม
บ่มีหยังมันแล่นอยู่คุมื้อ
ดอกออกหวานๆต้นนี้ผสม นะครับ ตั้งแต่มันเฮิมเฮิมมันสีสมอยู่นะครับแต่ว่ามันสุกคักมันเลยหวาน
แซ่บบ่ไส้กรอกนะ
นะครับ
ติดใจไส้กรอกสิท่า
เอาไปซั่ว ใส่น้ำปลา พริกป่นข้าวคั่ว แล้วก็ ใส่อัน น้ำปลาแดกจักหน่อย <coughs> นะครับ หรือสิจำเจียวคายายแปรกระแสบเพื่อนพี่น้องเลย จำเจียวคากระแสบคักนะครับ อืม
เอาเจียวเลย
นี่
เอาเจียวเลย
รสชาติหวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับแต่ว่าบ่เปรี้ยวแห้งมันหวาน
ยังยังยัง
เนื่องจากว่ามันสุกคัก อ่ะ
ก็เป็น เห็นเปาแก้มเนี่ยบางเนี่ย โอ้ยถังแป้งหมดคักนะ
เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว แต่ว่าหวานสิหน่อยอ่อนอ่อนเปรี้ยวสิหน่อยก็หวานหวานหวานกว่า ครับ อืม อืมมักแงวมักแงว แซ่บอยู่พี่น้อง เอา โทรมาสั่งมานะครับแอดไลน์จานร้อยมานะครับ แต่เช้านะครับสิได้ส่งท่านบ่าย นะครับผู้ใดติ้งหนองมาก่อนกะ ส่งท่านบ่ายนะครับผม <coughs> เพราะว่า ไม่เกินบ่ายโมงนะครับจานร้อยต้องไปส่งนะครับแพ็คแล้วก็คือเอาไปส่งเลยนะครับพี่น้องครับ นะเทื่องปลาแห้งเทื่องเจียวเทื่องหมักแง้วเอาไปพร้อมกันเทื่อเดียวเลย นะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวจัดการพี่น้องมาเนี่ย ขออนุญาตแพ็คของเจ้าบาทก่อน นะครับมันสีสวยสวยมาแดดจะร้อน เราต้องเตรียมการ ส่งพี่น้องทางไกล นะครับ <coughs> โอ้มีแต่งาแต่บางแง่วหมอแนวลงมาจากไหนเนาะ นี่ครับ แดงจึงคืง สีสันสวยงามบ่พี่น้องนะครับ โอ้เสียงไม่ใช่แปรขวดโคกทั้งนั้น นี่มากินกับแจวคานี่ โอ้ยหน่อไม้ก็มีตัวนี้ นี่มากินกับแจวคายายแปรพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังตักอยู่ป่วนบ้วนอยู่นะ มา เช้านี้ จวดจ้านกันเริ่มต้นที่แจวคาแจวแมงดาปลาแห้งแล้วก็บักแงวนะครับพร้อมที่จะส่งให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทักทายมาหาจารอยครับแอดไลน์มาโทรมาเลยพี่น้องนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อเอา คลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง สิได้แพ็คของ ส่งพี่น้องทางไกลแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องครับโทรมาเด้อพี่น้องโทรมาเด้อนะครับแอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับแจวคาเพียบ ประมาณโหลสองโหลละมันนี่ แจวแมงดากับเพียบ นะครับผมเอาจวดจ้าดครับพี่น้องครับ